สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนกับชีวิตยึดติดธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า พาเข้าครัวอีกแล้วค่ะทำกินง่ายๆ สไตล์ครัวต่างแดนจ้า วันนี้ผักกาดหอมจะผัดกุ้ง ใส่หมูสับนะคะ เป็นผัก เคนหรือว่าเกรินโคนหรือคะน้าใบหยิกก็ยังพอเก็บได้ ในวันนี้นะคะ แล้วก็เป็น ใบ มะงนเริสหอมจะผัดใส่หมูบดแล้วก็กุ้งสดให้คุณแลมโบ้จ้ะ หัวหอมแดงหอมใหญ่ ของเราที่ปลูกไว้ในปีนี้ แล้วก็เอามาตากให้แห้งนะคะ เราก็ยังได้ปรุงอาหารอยู่เรื่อยๆ โดยไม่ต้องซื้อหาจ้ะ แครอทก็ยังถอนได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่า ยังมีอีกเยอะค่ะ ส่วนมะเขือเทศจำมะเขือเทศรูปหัวใจของผักกาดหอมได้ไหม ที่คุณป้าอิงริด ให้เบี้ยมาค่ะ ผักกาดหอมจะมาจัดเมนูของผักกาดหอมเองค่ะ จะต้มยำขาหมูนะคะ หอมใหญ่แกะแล้วค่ะ วัตถุดิบพร้อมจ้ะ กุ้งหมูบดนะคะผู้ยุเลิกกระหล่ำ กระเทียม แครอทหอมใหญ่ ผักสด นี้ผักกาดหอมจะทำต้มยำขาหมูหรือว่าจะเป็นต้มแซ่บมาค่ะผักกาดหอมจะใส่พริกป่นนะคะวันนี้ น้ำมัน กระเทียม หมูบด รสดีจ้า รสดีฝรั่ง มีอะไรบ้างก็ดูเอาค่ะ ผักกาดหอมก็ใส่เยอะหน่อยนะ เพราะว่าแทนเกลือได้ค่ะ คุณเลมโบ้ไม่ชอบน้ำปลา ชูรส น้ำมันหอย ไว้มุมนึงก่อนค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะเอา แครอทลงไป ผัดคลุกๆน้ำมันไว้รอนะ เพราะว่าแครอทเขาแข็ง ก็ผัดแยกๆไว้แบบเนี้ย สูตรใครสูตรมัน ทำอะไรก็ทำไปเถอะค่ะ กินได้เหมือนกันแหละ พริกไทยดำ เป็นพริกไทยดำมะนาวนะคะ หอม น้ำตาลทรายเอาไว้ก่อนจ้ะ ผัดให้หอม นิ่มนิดหนึ่งแล้วก็หอมใหญ่จ้ะ กะหล่ำใส่ไปเลย กุ้งจ้ะ พลิกพอกุ้งมันเป็นสีนิดๆนะคะ ผักกาดหอมจะเอาผักลงเลยค่ะ โปะไว้ ไม่ต้องห่วงนะคะ เรามีผักเยอะค่ะ ชอบทานผักมากกว่า เนื้อกว่านี่ เมื่อผักเขาออกน้ำนิดนึงนะคะ พลิกขึ้นมาค่ะ เราอาศัยน้ำจากผักออกนะคะ กุ้งก็จะสุกพอดีค่ะ จากนี้ผักกาดหอมก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ซอสดำไอ้นิดๆนะคะ เพื่อ แต่งสีค่ะ คุณแลมโบ้เขาก็จะทานแบบเนี้ย และแล้วเราก็ได้ แล้วค่ะ นี่ โอ้ จะเห็นชัดไหมคะเนี่ย เนี่ยค่ะ น้ำก็จะเป็นแบบเนี้ยคลุกคลิกออกดำๆนิดๆ ภูมิใจผักในรั้วในสวนของเราค่ะ ก็ยังพอเก็บได้นะคะ ในส่วนที่ เน่าเสียไปตามกาลและเวลาก็มีเยอะค่ะ เดี๋ยวค่อยรีวิวให้ดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อาหารจานเดียวจานโปรดของคุณแรมโบ้นะคะ เดี๋ยวผักกาดหอมจ๋าเอาไปเสิร์ฟคุณแรมโบ้ก่อน คุณแรมโบ้ทำไฟให้ผักกาดหอมอยู่ชั้นบนนะคะ นี่จ้า นี่จ้า โอเคละ ค่ะเดี๋ยวผักกาดหอมเอาไปเสิร์ฟคุณแลมโบ้ก่อนนะคะจากนั้นเดี๋ยวผักกาดหอมจะมาทำต้มยำขาหมูหรือว่าต้มแซ่บเมนูของผักกาดหอมจ้า น้ำเดือดแล้ว ข่าตะไคร้นะคะขาดใบมะกรูด รสดี น้ำเดือดแล้ว3 ปีแล้วค่ะแม่ให้มานะแม่ปลูกเองนะข่าเหลืองอะ น้ำมันจะเหลืองเวลาเราต้มยำอะค่ะ ใส่หมูลงไป ผักกาดหอมเคี่ยวไฟกลางๆนะคะตอนนี้เขาโอเคแล้วค่ะก็เติมน้ำปลาลงไปนิดนึง น้ำปลาเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวผักกาดหอมจะใส่มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศรูปหัวใจของเราค่ะ ใส่ไปเลย ปีนี้ก็ไม่ได้ซื้อมะเขือเทศกิน หอมแดง มีพริก แห้งด้วยนะคะแต่ว่าเอาไว้ก่อนค่ะ พริกแห้งป่นก็เยอะค่ะตำเองคั่วเองค่ะ ก็ เอาใบหอมโยนลงไปนิดนึงนะสีเขาจะได้ไม่จืดแต่จริงๆแล้วยังไม่เสร็จนะคะเคี่ยวไปนิดนึงให้มะเขือเทศเขาออกน้ำ หวานๆนิดนึงค่ะ หอมตะไคร้ ขนาดขาดใบมะกรูดนะ <laughs> ได้แรงได้แรงพี่น้อง ใส่พริกเผาสิคะ คุณแลมโบ้ไม่ทานด้วยอยู่แล้ว สีสัน จากนั้นใส่ใบหอมจ้า ตามด้วยมะนาว มะนาวเราสามารถใส่ ในถ้วยได้นะคะ พริกป่นด้วยค่ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะ สีสันยังไม่โอนะ เพราะว่าเดี๋ยวผักกาดหอมจะใส่ พริกผงก่อนค่ะ ต้องการความแซ่บจ้า หอม จากนั้นก็ บีบมะนาวเพิ่ม ข่าอ่อนข่าอ่อน นี่ หอมแดงพริก ตะไคร้จ้า อุ้ย มันออก เผ็ดเปรี้ยวค่ะ ไล่อากาศหนาวกันหน่อยจ้า เพิ่มไขมัน <laughs> สดร้อนๆด้วยค่ะ จะได้คลายหนาวได้เนาะ เอาตอนขาก่อน หอม หอมพริกแห้งค่ะ หวานมะเขือเทศ มะเขือเทศ รูปหัวใจ เคี้ยวดัง หนังหมู เหนียวเหนียวกรอบกรอบ คุณเลมโบ้ไม่ทานต้มยำนะคะ แกรู้สึกแกไม่ค่อยชอบกลิ่น ต้มยำ <laughs> หรือว่าผักกาดหอมทำไม่อร่อยก็ไม่รู้ แกทานแต่ว่าทานไม่เยอะเหมือนผัด ได้เรียวได้แรง ตะไคร้ ข่า พริกแห้งเนาะมะนาวมะเขือเทศโอ้ย ไปกันอดหลอดขนาดขาดใบมะกรูดเด้อ ผักกาดหอมเอา อาหารไปให้คุณแลมโบ้ ด้านบนค่ะ คุณแลมโบ้ทำไฟให้ผักกาดหอมเพราะว่าเดี๋ยวผักกาดหอมจะรีวิว ด้านบนค่ะในช่วงฤดูหนาวมาแล้วมันมืดนะอากาศมันมืด ก็เลยต้องเติมไฟ แล้วก็มันมีห้องว่างอยู่ห้องเก็บของนะตอนนี้ผักกาดหอมมองแล้วผักกาดหอมจะจัดแล้วก็ตกแต่งเอาไว้ต้อนรับแขกที่จะมาเยือนค่ะ ก็เลย ไม่ได้รีวิวนะคะมันเป็น อะไรที่มันยังรกๆอยู่ค่ะให้มันดูเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผักกาดหอมจะรีวิวให้ดูจ้ะ ช่วงนี้อากาศมันหนาวค่ะ เติมไขมันให้กับร่างกายจะได้มีภูมิต้านทาน ความหนาวได้ คราวก่อน ทำคลิปกิน มี คอมเมนต์เข้ามาว่าอย่ากินเยอะมันอ้วน <laughs> แล้วจะทำคลิปกินทำไม <laughs> ถ้ากินแล้วแบบว่าดูกินไม่เยอะดูกินไม่น่าชวนชิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บางครั้งก็กินแบบให้มันยั่วๆ เพราะว่า มันจะได้อรรถรสในการกินเนาะ ติดข้าวเหนียว แม่พากินข้าวเหนียวค่ะ กินข้าวเหนียวแล้วมันอยู่ท้อง แน่นท้องดิ ไฟเบอร์มันเยอะ บางคนบอกว่ากินข้าวเหนียวแล้ว ร้อนท้องร้อนคอ เพราะว่า สารพลังงานมันเยอะมั้ง คิดเอาเอง <laughs> โอ้ยมะเขือทุ่ม จกแล้วปิด อากาศมันหนาว มันแห้ง โอ้ เคี้ยวตะไคร้ ผักกาดหอม กินหมดนะตะไคร้ใบมะกรูด <laughs> ค่ะ สมุนไพร แอนสกรีง
Banan.
ว้าวแอนแฟริส
Mycket plockat verktyg så titta om det har varit någon över.
อ๋อ Tusen tack älskling เลยบอกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ด้านบนน่ะไปดูได้ ผักกาดหอมบอกว่า tack så mycket älskling ก็คือ ขอบคุณมากค่ะที่รัก
I Späring.
ตะไคร้ เคี้ยวดังมาก <laughs> หนังหมู <laughs> ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปค่ะ ผักกาดหอมก็อิ่มแล้วด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไป ให้กำลังใจคุณแลมโบ้ก่อนค่ะ เขาทำให้เราแล้วก็ไปชื่นชมเขาหน่อยเขาจะได้มีกำลังใจนะคะ จะได้มีที่รีวิว ด้านบนว่าเวลาเราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้กับท่านผู้ชม ที่ติดตามให้กำลังใจครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ ค่ะก็ถ้าชอบวิถีชีวิตแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ